ข่าวดีล่าสุดแจกเงินทั่วไทยรับเงิน 5 เด้งกดใช้ได้เลยกลุ่มไหนมีสิทธิ์เช็คด่วนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดี Channel นะคะ ก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ และไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องจะอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ กลุ่มบัตรคนจน กลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ใช้แรงงาน หรือเกษตรกรนะคะ ก็สามารถกดติดตามกันไว้เพื่อรับฟังสรุปข่าวสารจากทางช่องได้เลยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้ค่ะ มีการแจกเงินทั่วไทยนะคะ รับกันถึง 5 เด้งเป็นเงินสดกดใช้ได้เลยนะคะ กลุ่มไหนจะได้สิทธิ์ไปก่อนไปฟังขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและอย่าลืมนะคะ ถ้าใครฟังคลิปนี้จบแล้ว คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ เราเข้าเรื่องกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาแชร์มาบอกต่อข่าวดีให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ทราบนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ 23 เมษายนนะคะ รัฐแจกเงินทั่วไทย 5 เด้งด้วยกันนะคะสำหรับกลุ่มนี้เตรียมกดเงินสดใช้ได้เลยค่ะ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้นะคะ จะต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ มีการจ่ายเบี้ยยังชีพสำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ย้อนหลังทั้งหมด 5 เดือนด้วยกันนะคะ เป็นของเดือนตุลาคมปี 2564 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 นะคะ โดยบัตร 300 นะคะ จะได้รับสูงสุดถึง 500 บาทเลยนะคะ ส่วนบัตร 200 รับสูงสุด 250 บาทนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจำนวนเงินที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะ ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเนี่ย มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ที่เดือนไหนนะคะ หากอายุ 60 ปีบริบูรณ์ก่อนเดือนตุลาคมปี 2564 จะได้รับเต็มจำนวนเลยนะคะ และหากว่าอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนอื่นๆนะคะ อย่างเช่น เดือนตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม มกราคม หรือกุมภาพันธ์ ก็จะได้ลดหลั่นตามจำนวนเดือนไปนะคะ ซึ่งเงินจำนวนนี้นะคะ สามารถซื้อสินค้ากับร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินก็ได้ หรือกดเป็นเงินสดที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยก็ได้นะคะ เงินจำนวนนี้นะคะไม่มีการถูกตัดออกนะคะ หากไม่สะดวกไปกดในเดือนนี้ก็สามารถทบไปในเดือนถัดไปได้ค่ะ และสำหรับกลุ่มนี้ก็จะได้รับต่อเนื่องไปอีกนะคะ จนถึงเดือนกันยายนเลยนะคะ โดยจ่ายเป็นรายเดือนค่ะ ทุกๆวันที่ 15 ของเดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายนปี 2565 บัตร300รับ100บัตร200นะคะรับ50บาทต่อเดือนค่ะก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะใครฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์และก็ขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าแต่ละคนจะได้รับเงินไม่เท่ากันนะคะใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันได้นะคะคอมเมนต์ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นที่ผ่านเข้ามาอ่านค่ะคลิปนี้ทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารกันเพียงเท่านี้และถ้าหากใครต้องการติดตามข่าวสารไปพร้อมๆกับทางช่องสามารถกดติดตามกันไว้ได้ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ